อ่ะหลับตาอธิษฐานไว้
ตอนนี้นักร้อง cover นะครับ
เอ้ยปิดพัดลมปิดพัดลมไม่เอา เพราะเวลานี้ไม่ได้ปิดพัดลมก่อน
เดี๋ยวพัดลมกันนะครับ
เฮ้ยไม่ได้พูดเล่น
จะทำอะไร
จริงๆไม่ได้ทำ อ่ะอธิษฐานดีๆครับก่อนขอให้ ปกปักรักษาลูกด้วยคุ้มครองลูก อย่าให้อย่าเจ็บอย่าจนนั่นปู่กับอะไรโกรธ อ่ะน้องห้ามลืมตาในขณะที่ อันนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบว่า บอกให้หยุด ขนไหมไหม แต่ว่าคำแสนมีแค่อุ่นๆรู้สึกแบบอุ่นๆไม่มีอะไร
อาจารย์ทำอะไร
ร้อนไหมครับ
นี่ไง
เอาไฟแช็กไง
ไปเช็คลนเลยครับ
ลนเลย จริงก็ดูเจ๊ดิมองไปแล้ว
อื้อหือ ได้กลิ่นไหม้ขนครับ
โอ้เหม็นไหม้ขนด้วย
ไม่
<laughs>
เป็นไง
อาจารย์เผาขนผมไปเนี่ย
เอา นั่นแหละคือให้เจ๊เห็นเลยว่ามันเป็นอย่างนี้ เอาไปให้เจ๊ดูดิ อันที่ปลูกกับเอโกนนี่จะหาเงินไปเลี่ยมทองให้ได้โอ้นี่เพราะว่าเราเป็นบรมครู